สวัสดีครับ <coughs> นะ พบกันในรายการ ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ติดต่อสอบถามกันได้ นะ ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมครับนะ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ อ่ะเข้ามากันได้ครับผมนะ กดแชร์กดไลฟ์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะขอรับ กดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะครับผมอาจารย์ท็อปนะครับ มาดูแลเหมือนเดิม เข้ามากันได้นะครับ นะกดแชร์ออกไปครับ นะ กดแชร์ออกไป นะ กดแชร์จะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือคู่ เหนือชื่อนะครับไม่ใช่กดแชร์ไปเฉยๆครับผมนะ แชร์จริงครับ อ่าแชร์แล้วแพน ยี่สิบแปดภายในปีนี้หนูจะตั้งท้องไหมไม่ดูครับเรื่องตั้งท้องผิดกติกาครับนะ
ไปดูส่วนตัว
ไปดูส่วนตัวครับ กดแชร์ออกไปเซ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
บอกเขาเปลี่ยนคำถาม
บอกให้เปลี่ยนคำถามใหม่เข้าใจไหม ถ้าไม่เปลี่ยนคำถามจะไม่ดู นะต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ กดแชร์ออกไป นะ อ่ะไหนดูซิ โดล่าสิบแปด ไม่มีแชร์ให้ นะขอกดบอกให้พิมพ์คำว่าแชร์นำหน้าฮะ
อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีก็ไม่มีประโยชน์อะไรแชร์แล้วดรีม จะได้เงิน นะออกปลายปีเงินจากอะไร แชร์แล้วดรีมจะได้เงินออกรถปลายปีได้เงินจากอะไรคือคุณดูปลายปีผมดูแค่สามวันผมไม่ดูนะครับนะผมจะดูแค่สามวันนี้ครับ ถ้าใครถามอะไรปลายปีถามไกลๆผมไม่ตอบนะ
ส่วนตัว
ไปดูส่วนตัวอย่างเดียว
มีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นมาดูกับผมส่วนตัวแซงคิวเข้ามาได้นะ โอนขอพร้อมโอนก่อนดูนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไม่ตอบครับ เออไอ นะ
ติดยัง
ติดแล้วดรีมจะได้เงินออกปลายปีคือถามมาถามภายในสามวันครับไม่ได้ถามแบบข้ามข้ามปลายปีครับนะ กดแชร์ออกไป บอกให้แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วค่ะออมพรุ่งนี้หรือวันศุกร์คะจะได้เงิน ที่รอผมดูแค่ผมดูแค่สามวันนี้ก็วันนี้อ่าเดี๋ยวดูให้ ก็น่าจะออกแล้วแหละพรุ่งนี้ นะ เงินน่าจะออกแล้วแหละภายในสามวันนี้ผมตอบแค่นี้นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ มา ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ อามาครับ อาติดต่อดูดวงส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ แชร์แล้วผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะได้รางวัลไหมครับ ไพ่มันเป็นเด็กถือไม้เท้าอ่ะมันเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นนะก็ยังไม่น่าจะได้รางวัลนะเพราะมันไม่มีรางวัลอะไรให้ นะ อืม นะ ถ้าจะได้รางวัลมันน่าจะเป็นไพ่ หลายหลายเหรียญหน่อยนะนี่มันไม่น่าจะได้ กดแชร์ออกไป <coughs> นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะบอกให้กดแชร์ออกกันนะก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์ นะถามเวลาถามก็จะไม่ค่อยจะพิมพ์นำหน้า นะ นะกดแชร์ออกไปด้วยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นถามโดยมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการเหมือนเดิม เข้ามากันได้
แชร์ไปหน้าเฟซโอ้ยัง
แชร์แล้ว นะ มาครับกดแชร์ออกไป นะ อืม กดแชร์ออกไปครับ แชร์แล้วบีจะมีโชคลาภไหมคะ ไม่น่ามีนะครับไพ่เบี้ยหัวแตกครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ่าเดี๋ยวสักพักผมก็จะหมดเวลาลงแล้วนะ ผมให้โอกาสก็แชร์กันไปนะ ดูตามเวลามาถึงเวลาผมก็ไปนะ อืม เหลืออีกสองนาทีนะครับเข้ามากันได้ตอนนี้ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ เข้ามากันได้นะคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ เอ้ยอะไรนักหนาเนอะ มา กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วหยกสอบถามเรื่องความรักค่ะมีแฟนแล้วอาจจะดูมาเขาก็รักเราดีนี่ไพ่มันคือติดตามนะมีอะไรเขาก็ฟังเรา นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเวลาผมใกล้หมดแล้วนะ ใครจะถามอะไรก็รีบเข้าเข้ามาแล้วกดแชร์ก่อน แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะเข้ามากันได้ ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเข้ามาครับ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
รู้ไหมว่าแชร์อยู่ให้นะ
รู้
มันขึ้นด้วยเหรอ
มันเด้งๆอยู่ แคทไม่มีผู้แชร์นำหน้า นะผิดกติกานะครับนะ กดแชร์ก่อนครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะไม่มีผู้แชร์นำหน้าขอข้ามครับ ถ้ามีผู้แชร์ผมถึงจะตอบให้ แชร์แล้วความรักมีแฟน ไพ่บอกว่า ก็เนี่ยติดต้องติดต่อกันอยู่ตลอดโทรถามโทรตามตลอดไพ่มันว่าอย่างนี้นะคุยกันในโซเชียลจะดีกว่าคุยเรื่องจริงไม่รู้เป็นเพราะอะไรไพ่ช่วงนี้ นะ นะแคท เอาอะไรเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะไปละ อ่ามีใครจะถามอะไรก็ถามเข้ามาในเวลานี้ นะเพราะว่าถ้าออกไปแล้วก็กลับมาถามมาตอบไม่ได้ นะ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว อ่าบอกให้กดแชร์ออกไป แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว แชร์แล้ว และก็คำถาม เอาละเครื่องผมมีปัญหามากต้องออกก่อนนะ